กดเงินแล้วเงินไม่ออก บัตรโดนยึด ตู้กินบัตร ทำยังไงไม่ต้องตกใจ คลิปนี้ดูให้จบมีคำตอบครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ บัตร ATM ติดตู้ทำยังไงนะครับ หรือว่าบัตร ATM หาย เราต้องทำอย่างไร เพื่อนๆเคยเจอไหมครับ ที่เวลาเรา นำบัตร ATM นะครับ ไปกดเงิน แล้วปรากฏว่าบัตรไม่ออกมากับเรานะครับ หนึ่งเลยนะครับที่สันนิษฐานได้นะครับ ก็คือ เกิดจากการไฟที่เลี้ยงอยู่บริเวณตู้ ATM ของเรานะครับ เกิดตกนะครับเขาเรียกว่าไฟตกนะครับ อย่างนี้ก็ บัตรเราก็จะไม่ออกมานะครับสองกรณีสองคือระบบของตู้นะครับ ก็คือไม่มีการจ่ายบัตรออกมา ในส่วนของกรณีบัตรติดตู้แบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมใช้บัตรของกสิกร ไปกดที่ตู้กสิกรนะครับ ก็ให้เราทำการ แจ้งนะครับ แจ้งไปยัง call center นะครับของกสิกรนะครับ ส่วนเบอร์ที่ติดต่อ call center เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปกดดูได้เลยนะครับ ก็โทรไปแจ้งเพื่อ ให้ทางธนาคารรับทราบก่อนนะครับว่าบัตรเราติดติดอยู่ในตู้นะครับ อันนี้คือกรณีเบื้องต้นนะครับ หรือ ถ้าบัตรติดตู้กรณีต่อมาเลยนะครับ เรายังไม่ได้โทรไปที่ call center ของธนาคารนะครับ ก็ให้เราไปที่ธนาคารกสิกรไทย อย่าลืม นำสมุดบัญชีไปด้วยนะครับของธนาคารที่ บัตร ATM ติดนะครับ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ให้นำไปด้วยทุกครั้งนะครับไม่จำเป็นที่ต้องไปสาขาที่เปิดเท่านั้นนะครับ เราไปที่ไหนก็ได้ที่เป็น ธนาคารกสิกรไทยนะครับ เพื่อไปแจ้งว่า บัตรของเราได้โดนตู้ ATM กลืนเข้าไปก็คือไม่ได้คืนบัตรนะครับ สมมติว่า ผมกดเงินนะครับ เงินออกนะครับ เงินออกมาจริง แต่ตู้ไม่ได้คืนบัตรให้เรา ก็ให้เรายืนอยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเผื่อบัตรเด้งออกมาภายหลัง เราจะได้รู้ว่าบัตรเราออกหรือไม่ออกนะครับ ในส่วนของกรณีที่สองนะครับหากเราทำการโอนเงินนะครับ เราต้อง ดูดีๆนะครับหน้าตู้อาจจะบอกว่า โอนรายการโอนนี้สำเร็จนะครับ หากท่านมีแอปนะครับมี Mobile Banking ท่านก็ลองเช็คดูใน ในมือถือนะครับแต่ ถ้าใครมี Mobile Banking นะครับก็สามารถโอนที่ Mobile Banking ได้เลยนะคงจะไม่ไปโอนเงินที่ที่ตู้โดยใช้บัตรนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับว่า หรือเราเอาสมุดเราไม่มี Mobile Banking เราเอาสมุดไปอัพดูนะครับว่ามีการโอนออกจริงไหม นะครับ ยอดเงินออกจริงไหมนะครับหากไม่ออกให้เรารีบติดต่อธนาคารนะครับหรือว่า ออกไปแล้วก็ให้เราติดต่อธนาคารเพื่อขอทำบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นกรณีแบบนี้นะครับที่ตู้กินบัตรนะครับที่เรียกกันนะครับ ก็มีหลายธนาคารนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็มีหลายธนาคาร เราไปขอทำบัตรใหม่ก็เรียกเก็บค่าบัตรกับเรานะครับร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ก็มีบางธนาคารนะครับซึ่ง เพื่อนๆพี่ๆก็คงต้องไปหาเองละงานนี้นะครับผมเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่สามารถพูดได้นะครับเผื่อผมพูดไม่ถูก ในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้ เดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ให้เตรียมตังไปก็แล้วกันนะครับหรือจะโทรไปสอบถามที่ call center ก่อนก็ได้นะครับว่าเราจะต้องจ่ายค่าบัตรไหมอย่างกรณีของผมเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับของผมเนี่ย เอาบัตรไปกดที่ธนาคาร กรุงศรีนะครับแล้วปรากฏว่าโดนยึดบัตรนะครับ กดเราเข้ากดถูกหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าคือตู้ไม่คืนบัตรให้ผม กรณีนี้ผมไปยื่นทำที่ธนาคารกรุงเทพนะครับผมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ธนาคารอื่นผมไม่กล้าฟันธงนะครับ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ ขึ้นนะครับท่านจะต้องตั้งสตินะครับ ก็คือไม่ต้องหัวร้อนนะครับ นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้สติรวบรวมสมาธิว่า เราจะทำสเต็ปหนึ่ง สอง สามอันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับ อันดับแรกเลยนะครับอย่าลืมนะครับให้เรารอดูว่าบัตรหรือเงินนะครับจะออกมาไหมสักพักหนึ่งนะครับสอง ให้เรารีบติดต่อธนาคารหรือโทรแจ้งอายัดบัตรก็ได้นะครับเผื่อเราเดินไปตั้งนานแล้วบัตรเพิ่งออกมาอาจจะมีคนอื่นเอาบัตรของเราไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นให้เราอายัดบัตรนะครับหรือรีบติดต่อธนาคารทันทีนะครับกรณีนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของตู้ เอ ดี เอ็ม นะครับ เอ ดี เอ็ม มันคือตู้เงินฝากถอน นะครับ อยู่ในตู้เดียวกันนะครับ จะมี เอ ที เอ็ม แล้วก็ เอ ดี เอ็ม นะครับ ตู้ฝากหากเวลาเรานำเงินไปฝากนะครับ สมมติว่าผมเอาเงินไปฝากเข้า หนึ่งหมื่น บาท แล้วระบบโชว์ขึ้นนะครับว่า ได้ทำการฝากเงินสำเร็จนะครับ แต่ไม่มีใบสลิป ออกมาให้เรา นะครับ กรณีนี้ ก็อาจจะเป็นที่ระบบนะครับว่า แต่ว่าถ้าสลิปหมดจะไม่ให้เราฝากอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากสลิปหมดนะครับ แต่กรณีเราฝากแล้วไม่มีสลิปออกมา แล้วหน้าตู้บอกว่าทำรายการเสร็จสิ้นนะครับ หากท่านมี Mobile Banking ก็ให้รีบเช็คทันทีนะครับว่าเงินเข้าไหม ถ้าเงินเข้า ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือเงินเข้า นะครับ หากเงินไม่เข้า แต่บอกว่าทำรายการสำเร็จนะครับ ก็ต้องติดต่อที่ธนาคารนะครับ แล้วอยู่บริเวณหน้าตู้ท่านจะเห็นหมายเลขนะครับ มีมีหมายเลขนะครับ อยู่บริเวณหน้าตู้นะครับ ตรงด้านล่างนะ ให้เราใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปไว้นะครับ ถ่ายไว้ทำไม ถ่ายไว้หรือว่าจดไว้ก็ได้นะครับ เพื่อ เวลาเราไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร เขาจะถามว่าเกิดที่ไหนนะครับ ให้เราบอกเลย จดหมายเลขตู้ จดวันเวลานะครับ ที่เราได้ทำการฝากเงินเข้าไปนะครับ พอเราได้หมายเลขตู้ได้วันเวลาอะไรแล้วนะครับ ให้เรา โทรไปที่ call center ก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปที่ธนาคารก็ได้นะครับ ให้เราโทรไปที่ call center ของธนาคารนั้นๆ แล้วก็แจ้ง วัตถุประสงค์ที่เราโทรไปนะครับ เขาก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามว่า คุณฝากเงินที่ไหนตู้หมายเลขอะไร เวลาเท่าไหร่จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับทางธนาคารก็จะตรวจสอบให้นะครับ แล้วก็หากตรวจสอบเสร็จนะครับ ก็ประมาณวันสองวันสามวันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ธนาคารนะครับว่าจะ ล่าช้าหรือว่ามีความรวดเร็วขนาดไหนนะครับ โดยจะโอนเงินคืนให้เราที่บัญชีเดิมนะครับ กรณีนี้ เราต้องแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ กับธนาคารอยู่แล้ว ถ้ามีเงินเข้า นะครับ หรือว่าใครผูกไว้ก็จะดีไปนะครับ หากมีเงินเข้าบัญชีเรา ก็จะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันมาที่เรานะครับว่าเงินได้เข้าธนาคารของเราแล้วนะครับ ตรงนี้อย่าลืมอย่างที่ผมบอกนะครับว่าต้องจดรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ เรามาดูในส่วนของกรณีการถอนเงินโดยใช้ตู้ เอ ดี เอ็ม นะครับอ่ะเมื่อกี้ฝากใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะถอนละ เราจะถอนเงิน ในขณะเดียวกันที่เราถอนเงินนะครับ ทางรายการตู้บอกว่าท่านได้ถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าช่องรับเงิน ดันไม่เปิดนะครับ พอไม่เปิดแล้วแต่รายการบอกว่า ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วมีสลิปออกมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็ให้ท่านใจเย็นๆนะครับ เงินไม่ออกอยู่แล้วครับถ้ากรณีช่องช่องรับเงินไม่เปิดนะครับก็จะเข้าข่าย กรณีเดียวกันนะครับ ก็คือ ให้ท่าน จด หมายเลขตู้เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างทำเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วให้รีบโทรไปที่ ธนาคารนะครับ ให้รีบโทรไปที่ธนาคารเลยนะครับอย่าให้อย่าอย่าข้ามวันข้ามคืนอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับให้รีบติดต่อธนาคารทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินน้อยเงินมากถ้าท่านสนใจนะครับนะ ก็ให้รีบติดต่อ อย่างที่กรณีที่เรา ฝากเงินแล้วเงินไม่เข้านั่นแหละครับ ให้ทำเช่นเดียวกันนะครับจดวันเวลาจดหมายเลขตู้โทรไปที่ธนาคารนะครับ กรณีนี้หากเราโทรดำเนินการไปที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เงินก็จะกลับเข้าไปที่บัญชีของเรานะครับ แต่แต่ท่านต้องไปเช็คก่อนนะเอาลองเอาสมุดไป ไปปรับดูนะครับว่าเงินเข้าจริงหรือเปล่านะครับ นะครับต้องลองเช็คดูแต่ประมาณวันสองวันนะครับเหมือนกันนะครับเงินก็จะกลับเข้าไปที่ธนาคารของเราที่เราได้ถอนออกมานะครับแต่เงินไม่ออกนะครับก็เป็นการ ขัดข้องของระบบหรือว่าอยู่ในช่วงของการ เปลี่ยนถ่ายข้อมูลนะครับปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับในขณะเดียวกันที่มีการหน่วงอยู่นะครับที่ผมรู้ๆมานะ เพราะฉะนั้นเราไปฝาก จังหวะเวลานั้นพอดีหรือเราไปถอนจังหวะนั้นพอดีก็เลยเกิดการผิดพลาดขึ้นนะครับหรือหรือตู้ขัดข้องนั่นเองนะครับ โอเคนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ บุคคลอีกหลายๆคนที่ยังไม่ทราบถึงปัญหานี้นะครับพยายาม ควบคุมสติอารมณ์นะครับเงินจะน้อยจะมากมันก็เป็นเงินของเราแต่ให้อยู่ในสตินะครับต้องมีสตินะครับ แล้วหากดูคลิปนี้แล้ว หากสงสัยข้อมูลหรือว่าอยากจะสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมี call center ของแต่ละธนาคารอยู่นะครับ ก็ให้ท่านคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอและก็เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นที่ประสบปัญหานี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สวัสดีครับ